ใน Squid Game ไม่ใช่ทุกคนที่จะตายอย่างมีชื่อ และไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเรื่องราวให้คนดูจดจำ วันนี้เราจะพูดถึงผู้เล่นคนหนึ่ง ที่แทบไม่มีบทพูด แต่สะท้อนความโหดร้ายของเกมนี้ได้ชัดเจนที่สุด เขาคือ ผู้เล่นหมายเลข 299 ผู้เล่น 299 เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน Squid Game ซีซั่น 2 ตัวละครที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อจริง ไม่มีแบ็กกราวด์ชีวิต ไม่มีครอบครัวให้คนดูผูกพัน และนี่คือความตั้งใจของผู้สร้าง เพราะผู้เล่น 299 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้คนดูรัก แต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นตัวแทนของผู้เล่นธรรมดา ที่ระบบไม่สนใจ เขาเป็นผู้ชาย อยู่ในกลุ่มผู้เล่นระดับกลาง ไม่โดดเด่น ไม่ใช่ผู้นำ และไม่ใช่ตัวละครหลัก แต่สิ่งที่เขามีเหมือนผู้เล่นส่วนใหญ่คือ ความกลัว ความสิ้นหวัง และสัญชาตญาณเอาตัวรอด บุคลิกที่ซ่อนอยู่ ถ้าเราสังเกตผู้เล่น 299 ให้ดี เขาไม่ใช่คนก้าวร้าวตั้งแต่แรก เขาไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นคนรุนแรง แต่เขาเป็นคนประเภทไหลไปกับสถานการณ์ ในเกมแรกๆ เขาเลือกจะทำตามคนอื่น ไม่แสดงตัว ไม่ขัดแย้ง ซึ่งนี่คือบุคลิกของคนส่วนใหญ่ในสังคมจริง คนที่คิดว่าถ้าไม่เด่นก็น่าจะรอด แต่ Squid Game ไม่ใช่โลกที่ความเงียบทำให้ปลอดภัย ฉากห้องน้ำจุดเปลี่ยนสำคัญ หนึ่งในฉากที่สำคัญที่สุดของผู้เล่น 299 คือฉากความรุนแรงในห้องน้ำ ฉากนี้ไม่ได้เกิดจากเกมโดยตรง แต่เกิดจากผู้เล่นฆ่ากันเอง ผู้เล่น 299 เข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้น ไม่ใช่ในฐานะผู้เริ่ม แต่เป็นคนที่เข้าไปพัวพัน และนี่คือจุดที่เราจะเห็น ตัวตนที่แท้จริงของเขา เมื่อกฎไม่ปกป้อง เมื่อผู้คุมไม่สนใจ เมื่อไม่มีใครช่วยใคร มนุษย์จะเหลือเพียงสองทางเลือก ฆ่า หรือถูกฆ่า ผู้เล่น 299 พยายามเอาตัวรอด แต่เขาไม่ใช่คนที่พร้อมจะใช้ความรุนแรงแบบสุดโต่ง และนั่นคือความอ่อนแอใน Squid Game การตายของผู้เล่น 299 ผู้เล่น 299 เสียชีวิตจากการถูกผู้เล่นหมายเลขอื่นทำร้าย ในฉากที่วุ่นวาย สับสน และไม่มีใครสนใจว่าใครเป็นใคร เขาไม่ได้ตายอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ได้ตายเพื่อใคร และไม่ได้ทิ้งคำพูดสุดท้าย การตายของเขา เงียบ เหมือนกับการมีอยู่ของเขาตลอดทั้งเรื่อง และนี่แหละ คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ความหมายเชิงสัญลักษณ์ ผู้เล่น 299 คือสัญลักษณ์ของคนธรรมดาในระบบที่โหดร้าย เขาไม่ได้เลว แต่ก็ไม่ได้กล้าพอ เขาไม่ได้ผิด แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งพอจะรอด Squid Game กำลังบอกเราว่า ในโลกที่ถูกออกแบบให้คนฆ่ากัน คนกลางคนกลางจะตายก่อนเสมอ ไม่มีพื้นที่ให้ความลังเล ไม่มีพื้นที่ให้ศีลธรรมครึ่งครึ่งกลางกลาง และผู้เล่น 299 คือเหยื่อของระบบนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้เล่น 299 อาจไม่ใช่ตัวละครที่ทุกคนจำได้ แต่เขาคือคำเตือนของ Squid Game ว่าในเกมที่ไม่มีความเมตตา การเป็นคนธรรมดา อาจอันตรายที่สุด ถ้าคุณชอบคลิปเบื้องลึกแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่อง Boom Live Love แล้วพบกันคลิปหน้า